สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เอ็มพาทุกคนมาอยู่ที่ la a natu Bed and Bakery นะครับ รีสอร์ทที่ปราณบุรีที่ทุกคนตักตกหลุมรัก วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปชมรีสอร์ทแบบ long shot ไม่มีการ take ได้เลย เพราะว่าเอ็มขี้เกียจตัดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อบบี้นะฮะ เราจะพาทุกคนเดินชมรอบๆโรงแรมรวมถึงห้องพักที่ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ตามมาเลยดีกว่า โอเค เราจะพาไปดูห้องพัก ห้องแรกกันเลยนะฮะ ตามมาตามมา นี่นะครับ la a natu เนี่ยเขาก็จะคงคอนเซปต์ของความแบบร่มรื่น มีต้นไม้เยอะ แล้วก็แบบตกแต่งสวยงามครับ ซึ่ง ห้องแรกที่เราจะพาทุกคนมาดูกันนั้น ชื่อว่าห้องใบมะกรูดนะครับ ห้องใบมะกรูดนะครับ จะเป็นลักษณะ พูลวิลล่านะครับ พอเข้ามาถึงปุ๊บ เราก็จะเจอพูลวิลล่ากันเลยตากล้องแทน นี่นะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบ plunge pool นะฮะ สามารถแช่ตัวได้นะครับ แล้วก็ อ้าว ขอโทษครับ เลื่อนล็อกผิด <laughs> เข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากอ่างแช่ตัวแล้วเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ living area นะครับ ก็เขามีการ renovate ใหม่นะครับ ก็จะมีการทำพื้นใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ดูได้เลย นี่ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับห้องนอน โอเค ถอยหลังไปถอยหลังไปไหนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะฮะ แล้วก็ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับหลังไปก็จะเป็นห้องน้ำ ตามมา นี่นะครับ เปิดไฟได้ไหมนะโอเค เหมือนจะ <laughs> หาที่เปิดไฟไม่เจอ ก็นี่ครับ ห้องน้ำเป็นลักษณะนี้เข้ามาได้เลยครับ นี่ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ที่อาบน้ำแบบ rain shower นะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ เหมือนเราเข้าไปในเครื่องปั้นดินเผานะครับนี่เลย สวยงามถ่ายรูปได้ Facility ก็จะมี shower gel แล้วก็แชมพูไว้ให้นะครับสองขวดแบบนี้ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่อยู่ติดริมทะเลด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบห้องริมทะเลเนี่ยเอ็มก็จะแนะนำห้องนี้หน้ามันอย่าโกรธเพราะว่าอันนี้คือ real ๆมาก นี่นะครับ ที่ตรงห้องนั่งเล่นเนี่ย พอแบบเรามานั่งตรงนี้เนี่ยอ่ะตากล้องมานั่งเลยปุ๊บ เราก็จะชมวิวทะเลได้ด้วย ดูซะก่อน นี่ แล้วก็ สามารถเปิดออกไปที่ ทะเลได้เลย นะครับ สำหรับใครที่ชอบห้องริมทะเลหรือว่าอยากได้แบบตื่นเช้ามาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นแบบคลื่นได้ยินเสียงทะเลเนี่ยห้องนี้เหมาะมากๆนะครับ แล้วก็จะแบบมีชิงช้ามีอะไรด้วยเดินตามมาเลย แล้วก็ถ้าอยากเห็นว่าตัวห้องทั้งหลังเป็นยังไงนั้นเราจะไปดูตัวห้องกันเหมือนกับ นี่นะครับอันนี้คือห้องใบมะกรูดนะครับ โอเคเสร็จกันแล้วห้องแรกเราไปดูกันห้องที่2ต่อดีกว่า ตามมาเลยครับ เข้ามา สำหรับห้องที่สองนะครับเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมห้องข้าวฟ่างครับคือห้องนี้เลยนะครับ ห้องข้าวฟ่างเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับบ้าน2ชั้นนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่นส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะฮะเรามาดูห้องน้ำมันกันดีกว่า นี่ มาปึ๊บเข้ามาเลย ก็จะภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ เลยเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นในโซนของห้องสุขาที่มี rain shower ด้วยเข้ามาดูเลยนะครับ นี่นะฮะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจน โอเคให้ดูหน้าแฟนเอ็มหน่อย เย้ นี่ครับตากล้องฝึกหัดถ่ายไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะครับโอเค แล้วก็ ภายในห้องเนี่ยก็จะมี slipper ให้นะครับเป็นรองเท้าใส่เดินชายหาดแล้วก็จะมีเป็น slipper สำหรับใส่ในห้องนะครับโอเค เอามาเลย ต่อไปแล้ว ปึ๊บ ต่อไปเอ็มก็จะพามาดูห้องนั่งเล่นนะครับ นี่คือห้องนั่งเล่น กว้างมากกว้างมากจริงๆ พวกในห้องก็จะมีน้ำดื่มชากาแฟให้นะครับเรียบร้อยมีทีวีให้นะครับ สามารถนั่งเล่นได้ นี่ซึ่งด้วยความที่ว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นธรรมชาติดังนั้นเนี่ยยุงหรือว่าแมลงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปกติใครที่เป็นแพ้แมลงอะไรเงี้ยก็อย่าลืมพก Soffell อะไรอย่างงี้มาด้วยนะครับโอเคเราจะขึ้นไปดูห้องนั้นกันดีกว่า บันไดก็จะเป็นบันไดวนนิดนึงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือห้องบางส่วนเนี่ยคือกำลังอยู่ในช่วงของ เตรียมพร้อมสำหรับการให้บริการเอ็มมาก่อนที่รีสอร์ทได้รับเชิญจากรีสอร์ทเพื่อมาถ่ายทำเพื่อโปรโมทนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่พร้อม 100% บ้าง ซึ่งก็กำลังแบบจัดเตรียมให้พร้อมนะครับ ไป เข้ามาในห้องเลย นี่ ห้องก็จะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เตียงนอนมีที่นั่งเล่นนะฮะ แล้วก็จะมีที่ดูวิวปกตินะครับ นี่นะครับหลักๆก็จะเป็นห้องนอนเป็นแบบนี้โอเค เราไปดูห้องต่อไปดีกว่าอ๋อลืมบอก ทุกห้องก็จะมีมินิบาร์มีตู้เย็นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เปิดยังไงวะปึ๊บนี่นะครับ โอเค ปึ๊บออกมา สำหรับใครที่มีญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ไม่ชอบเดินขึ้นบันไดยังไงเนี่ยก็อาจจะพิจารณาเป็นห้องด้านหน้าแทนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ต้องมีการเดินขึ้นเดินลงนิดนึง ตามมาไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า โอเค ต่อไปเราจะไปดูอีก หนึ่งตัวเลือกที่เป็นห้องอยู่ที่ริมทะเลนะครับที่เป็นและครั้งนี้เนี่ยเป็นห้องที่เราพักด้วยชื่อว่าห้องวานิลาครับทำมาเลย เราจะพาทุกคนเข้าทาง ด้านหน้าของตัวห้องพักนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ติดริมทะเลเหมือนกันนะ เราจะเดินผ่านล็อบบี้มา นี่จะเป็นล็อบบี้นะครับมีที่นั่งทำงานมี ที่นั่งพักสำหรับคนรอเช็คอินนะครับ วันนี้ ข้อเสียนิดนึงของวันนี้คือสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่คือฟ้าจะครึ้มบรรยากาศอาจจะดูหม่นๆนิดนึงนะฮะซึ่งเราก็จะแบบถ่ายเรียวๆให้ทุกคนเห็นเลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบยังไม่ผ่านการตกแต่งใดๆทาง Photoshop ทั้งนั้น โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นห้อง beachfront ทั้งหมดนะครับก็จะมีห้อง Nutmeg ห้องอ่านว่าอะไร Nutmeg something ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยแล้วก็จะเป็นห้อง Cinnamon นะครับแล้วก็จะเป็นห้องของเรา นี่ครับชื่อห้องว่าวานิลานะครับหรือห้องวานิลานั่นเองนี่ ดูตัวห้องเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำนะ เป็นพูลวิลล่าใหญ่มากสระว่ายน้ำกว้างมากโอเคเราเข้าไปดูในห้องกัน ซึ่ง นี่ครับ สระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะของจากุชี่ด้วยนะครับถือว่าสังเกตว่าจะมีฟองฝุ่งๆๆๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะครับ อันนี้จะเป็น ที่นั่งพัก อันนี้เราขอน้ำเพิ่มนะครับ ซึ่ง ห้องวานิลาเนี่ยจะเป็นลักษณะ2ห้องนอนนะครับ จะมีห้องชั้นบนกับชั้นล่าง เราจะพาไปดูห้องชั้นล่างก่อน แล้วตอนนี้เราก็มีแขก ที่ แขกคนพิเศษที่มากับเราทริปนี้คือลุงโอนะครับ จากเพจฤดูที่ฉันเที่ยวนะครับ
หรือจริงๆอีกวิธีหนึ่งครับคือการนั่ง
ลุงโอจะนอนห้องข้างล่างนี้ นี่คือห้องนอนข้างล่างนะครับ
แต่ช่วงที่เราไปเนี่ยน่าเสียดายมากครับคือ
ฉายดูบรรยากาศ
cable car เขาปิดปรับปรุงอยู่นะฮะซึ่งอาจจะต้องรอได้อีกทีหนึ่งเหมือนจะเป็นปีหน้าเลยนะเท่าที่ผมถามมานะครับเราก็เลยต้องนั่งเรือข้ามไปแทนนะ
ฉายดูมีแบบงอบข้างบนด้วย โอเค นี่ มีทีวีนะครับ มาดูในโซนของฝั่งห้องนอนห้องเก็บเสื้อผ้าบ้าง นี่อันเนี้ยจะเป็นโซนห้องสำหรับห้องคล้ายๆห้องแต่งตัวนะครับก็จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้านะครับ อาจจะรกนิดนึงเพราะว่าเราใส่ของไปอันนี้คือสามารถแขวนเสื้อได้ มีที่แขวนเสื้อตรงนี้อีก มีพัดลม นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ เราชอบฝั่งนี้มาก อยากไปทำเป็นที่บ้านเลย คืออันนี้เป็นที่วางของ มีแบบผ้าเช็ดตัว มี มินิบาร์ มีแก้วน้ำ มี slipper เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะครับ
มีแดดมันจะดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นสวนน้ำนะครับข้างๆเนี่ยมีสไลเดอร์
เข้ามา นี่ อันนี้อาจจะแบบ <laughs> อันนี้คือไม่ต้องโฟกัสชักโครกขนาดนั้น <laughs> ก็คือ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำแบบ rain shower ข้างในจะเป็น rain shower นะครับ เป็นตู้อาบน้ำนะแล้วพอฝั่งตรงข้ามหันมาปึ๊บ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะฮะ นี่ค่ะ ห้องแบบจริงๆอ่ะจะออกค่อนข้างแบบสีขาวแบบมินิมอลมินิมอลหน่อย แต่ว่าด้วยความที่แสงน้อยมันเลยออกมาเป็นเหลืองๆอะไรอย่างนี้นิดนึง โอเค เสร็จชั้นล่างแล้วเราจะพาไปดูห้องนอนชั้น2ของวานิลากัน
สวยงามแบบถ่ายรูปเล่นใหญ่ด้วยแล้วก็คนก็ไม่เยอะเวอร์นะฮะเยอะแหละแต่มันไม่ได้เยอะมากเกินไป
เดินตามมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับคลิปนี้เราใช้แค่ GoPro 9 ถ่ายนะครับ ไม่มีการติดไมค์ต่อไมค์อะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินทั้งหมดเนี่ยก็คือใครที่จะคิดซื้อ GoPro มันมีรุ่นอะไรไม่รู้อาจจะยังเป็น GoPro 9 อยู่นะ Performance 100% จาก GoPro นะครับ และนี่คือห้องนอนชั้น2ของห้องวานิลาครับ ก็จะมีทางเข้าจากอีกฝั่งหนึ่งมี เนี่ยจะเป็นแบบที่นั่งเล่น ครับนี่ถ้าเราแบบขึ้นจากโซนห้องอาหารมาเนี่ยมันจะเป็นห้องนี้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเอ็มกับบุ๊คคืนนี้นะครับ เปิดมาปึ๊บ อันนี้จะเป็นมินิบาร์และที่เก็บของก่อนเลย เธอใกล้ไปถอยไปหน่อย เป็นอย่างนี้ก่อนเลย นี่นะครับ เหมือนเดิม มี slipper มีที่แขวนผ้าให้ เข้ามาก็จะเป็นห้องนอน นี่นะครับห้องนอน ปึ๊บ มี แสงไฟบนหัวเตียงสำหรับอ่านหนังสือนะครับมีที่นั่งชมวิวนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มี เรียกว่าอะไรวะพูดเยอะเหนื่อย มีเครื่องดื่มกาต้มน้ำน้ำร้อนต่างๆไว้ให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ห้องน้ำมาดูกัน เข้ามา นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็สุขา ที่อาบน้ำก็จะเป็น rain shower นะครับก็จะเป็นแบบ หน้าต่างแบบเป็น บ้ามาบานเกล็ดหรอมูลี่ไม่รู้เรียกว่าอะไรเนี่ยสามารถปิดเปิดได้ โอเค อ่ะเราดูห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนกลางกันนะครับ ส่วนกลางที่จะพาไปดูเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ สระว่ายน้ำ ห้องอาหารแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ ตามมาเลย จริงๆอะมันมีแบบเปิดไฟได้เยอะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดไฟ อะไรเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวนะออกทางนี้เลยดีกว่า
รองเท้าล่ะ
ไม่เป็นไรใส่เท้าเปล่ามาดีก็ได้ คือโอ้ ตามมาเลย นี่ นะครับเข้ามา คือเวลาเข้าประตูมาเนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะเป็นที่เก็บของ ใหญ่มากนะจริงๆนี่คือเราเป็นห้องนอนได้เลยนะครับเนี่ยนี่คือพอเข้าประตูจากฝั่งห้องอาหารมานะฮะ ฟิงแบบนี้ นี่นะครับห้องวานิลา ห้องขิงนะครับ ginger อ่ะพาไปดูห้องขิงกันเลยดีกว่า เพราะวันนี้ยังไม่มีลูกค้าเข้านะครับ คล้ายๆกันเข้ามาถึงก็จะเป็นที่เก็บของ นี่คือภายในของห้องขิงนะครับหรือห้อง ginger คล้ายกันเลยนี่เข้ามาตามมา แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันจะเป็น interior นะครับ interior จะมีความแตกต่างกันนิดนึง นี่นะครับ นี่คือเป็นห้องนอนชั้น2นะฮะซึ่งห้องขิงเนี่ยก็จะเป็น สองห้องนอนเช่นกันมีเข้ามาดูฟืบ ถือกล้องรอตรงนั้นก็ได้โอเค สังเกตดูว่าวิวอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่า interior ต่างก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็มีทีวีนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งจริงๆก็จะไม่ต่างกันมากสำหรับห้องน้ำเนี่ยสามารถดูจากห้องวานิลาได้เลยนะฮะโอเคอ่ะไปกันต่อได้ ตามเลย ตรงทางเดินเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับ เป็นน้องวัว อ๋อน้องควายเพราะว่ามาสคอตของลาเอนาตูเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นน้องควายนะครับ เวลาแบบมาออกโปรโมชั่นอะไรน่ารักน่ารักผ่านทาง Facebook นี่ พอเราก็จะเปิดออกไปปึ๊บ โซนนี้จะเป็นห้องอาหารนะครับ มาเลย โซนนี้เป็นห้องอาหาร ห้องอาหารเนี่ย ก็จะมีทางเดินไปทะเลทางนู้น แล้วก็หันมา แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นั่งทานอาหาร ซึ่งอาหารเช้าก็ทานตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นมาจากล็อบบี้ได้นะฮะ เราจะพาทุกคนไปดูสระว่ายน้ำนะ ครับสระว่ายน้ำนะครับ จะมีความลึก 2 ระดับ 1 เมตรกับ 1.6 เมตรนะครับ นี่นะครับดูโอเค
อันนี้คือความลึก1 เมตรนะครับ
1 เมตร แล้วก็อันนี้คือความลึก 1.6 เมตรผ่านไป แล้วก็ดูแพนขึ้นดูบรรยากาศครับ ประมาณนี้ โอเค ซาซาลู แล้วก็ในโซนของฝั่งสระว่ายน้ำนั้นเนี่ย ก็จะมีโซนสำหรับที่นั่งเล่นนะครับ ตรงพวกแบบที่นี่จะมี afternoon tea ด้วย นะฮะ นี่ครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปกัน บล็อกเกอร์หลายคนชอบมาถ่ายรูปมุมนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยถ้า แสงดี ซึ่งวันนี้ไม่ใช่วันที่แสงดีนะครับ แล้วก็เดินมาก็จะเป็นที่นั่งชม วิวทะเลสวยๆ และนี่ก็คือหาดปราณบุรีที่แสนสงบสุขของเราในวันนี้นะครับ หันกล้องให้เห็น โอเค อย่าหันกล้องสิ ตั้งกล้องไว้ดีๆ โอเค และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของลาเอนาตูใน อัปเดตวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
เสียวันนี้วันที่3
3นะครับ วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับผมตอนบ่าย 3 นะฮะ ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ย เอ็มก็จะทำเป็นรีวิวรูปภาพลงใน Facebook ให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับดูรับฟัง แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ YouTube ของเพจ gogogeng ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแบบ long shot ไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้น ถ้าเสียงไม่ชัดภาพสั่นหรือรูป ไม่สวยอะไรยังไงก็ขออภัยด้วย เพราะว่า เรา เรียวๆเลยไม่แก้ไขอะไรเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ